สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับ Just a Nugget กับเกม Fantasy Life i The Girl Who Steals Time อีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากมีคน request เรื่องการอัพสกิลมา เดี๋ยววันนี้มาแชร์แนวทางการอัพสกิลในช่วงต้นเกมกัน ว่าเราควรจะเริ่มอัพยังไง ไปทางไหนดี เพราะว่า skill tree ในเกมนี้มันก็ค่อนข้างจะหลากหลายอยู่เนาะ เผื่อว่าจะช่วยเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับ ขอดอกจันไว้ก่อน ขอตัวโตๆหน่อย โอเค จริงๆ เนี่ยจะบอกว่าการอัพสกิลมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะ คือใครอยากจะเล่นอะไรจะอัพอะไรทำตามสไตล์แต่ละคนได้เลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะแชร์ในสิ่งที่ผมอัพแล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกอัพแบบนี้ แต่ยังไงก็ตามนะครับสำหรับใครที่อัพสกิลไป แล้วรู้สึกว่ามาผิดทาง หรืออยากจะสลับไปอัพอย่างอื่นก่อนเนี่ย มันมีวิธีในการรีสกิลอยู่ เดี๋ยวจะแชร์ไว้ในคลิปนี้เหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตพาทุกท่านเข้าคลาสพื้นฐานการอัพสกิล 101 ก่อนนะ โอเค ให้รู้ก่อนนะครับว่าในเกมนี้เนี่ยมันจะมี 2 คำคือคำว่า level กับคำว่า rank level ก็ level ตัวละครเนี่ยที่เป็นตัวเลขเนาะ ส่วน rank เนี่ยมันคือระดับความชำนาญของสายอาชีพนั้นๆ ให้รู้ก่อนว่าถ้า level ตัวเองอัพ สิ่งที่เราได้รับมันคือ skill point ที่เอาไว้ใช้อัพสกิลต่างๆ แต่ถ้า rank up มันคือการเลื่อนขั้น ซึ่งขั้นของเกมนี้เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ Novice ครับ แล้วก็ไปจบที่ฮีโร่ ให้แยกกันให้ออกก่อนนะ จะได้รู้ว่าตอนนี้เราขาดอะไรอยู่ เราขาดแต้ม skill point มันไม่พอก็ไปเพิ่มเลเวล หรือจริงๆ แล้วบางสกิลเนี่ยมันจะต้องใช้ rank ไหนในการเรียน ถ้ามันยังไม่พอเราจะได้ไปเพิ่ม rank โอเคนะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กลุ่มของ Combat Life ก่อนนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มอัพสกิลเนี่ยอยากให้เพื่อนๆสังเกตตัว node สกิลครับหรือว่าช่องสกิลของเรานั่นเอง มันจะมีหลักๆเนี่ยอยู่ 2 แบบก็คือเป็นตัวแบบธรรมดาอย่างนี้ กับตัวที่มันเป็นเรืองแสงแบบนี้ สิ่งที่มันต่างกันนะครับ คือไอตัว node แบบธรรมดาอย่างนี้เนี่ยมันคือมันจะบวกสถานะพื้นฐาน อย่างเช่น ถ้าด้านบนของ Paladin เนาะ ก็จะเป็น HP นะครับแบบนี้นะเป็น HP ด้านขวาเป็น Critical Rate เป็น Attack ประมาณนี้ ด้านล่างเป็นSP แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็น Damage Reduction กับ Defense ก็เป็นเพิ่มป้องกันไป ประมาณนี้นี่คือ node ธรรมดา แต่ถ้าเป็น node ที่วิงวิงเรืองแสงเนี่ยมันจะเป็นสกิลครับ หรือไม่ก็เป็นการอัปเกรดสกิลหรือเป็นการอัพค่า status พื้นฐาน แต่ว่าเยอะแบบเยอะเวอร์เวอร์เลย อย่างเช่นของ Paladin เนี่ย อันเนี้ยผมอัพไปแล้วอันนึง ซึ่งมันก็คือ node วิงวิงเนี่ยแหละ สังเกตว่าอันนี้ชื่อสกิลว่า Sonic Blade 1 นะครับ บอกว่า Charge Attack จะทำการforward slash ก็คือเหมือนฟันแล้วมันพุ่งออกไปข้างหน้า แบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นของ Combat Life เนี่ยผมเลยแนะนำว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยดู node เรืองแสงของอาชีพที่ตัวเองจะเล่นครับ ว่าอยากเล่นสกิลไปทางไหน แล้วให้อัพตาม node นั้นได้เลย อันเนี้ยไม่มีแนวทางที่ชัดเจนของแต่ละอาชีพ เพราะว่ามันอยู่ที่สไตล์คนเล่น แต่ว่ามีจุดสังเกตให้นิดนึงครับ คือ node เรืองแสงเนี่ยแทบจะทั้งหมดมันจะถูกจำกัดด้วย rank ครับ อย่างอันเนี้ยจะเป็น Apprentice ถ้ามาตรงนี้จะเป็น Adept แล้วก็อันนี้เป็น Apprentice เหมือนกัน แต่ถ้าไปด้านซ้ายอันนี้เป็น Expert ดังนั้นหมายความว่าถ้าจากสกิลรอบๆ ตรงนี้ครับ แบบในช่วงเริ่มต้นเนี่ย เพื่อนๆอยากเล่นสกิลไหน ลองประเมินจาก 2 อย่างนี้ดูเนาะก็คือ 1. ดูว่าสกิลอะไรที่มันเข้ากับตัวเองสไตล์ตัวเอง แล้วก็ 2. ความรวดเร็วในการปลด เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ rank ด้วยนะครับ แต่สำหรับ Hunter เนี่ยเดี๋ยวขอแชร์ของตัวเองเนาะว่าผมอัพยังไงนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยผมมาอัพข้างล่างตรงนี้ก่อน เพราะว่าของ Hunter ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นการปลดลูกธนูแบบพิเศษ ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะผิดปกติ ก็จะพยายามอัพให้ได้ในช่วงต้น บวกกับว่าพยายามไปทางด้านบนทางซ้ายตรงนี้ เพราะผมใช้ชาร์จโจมตีบ่อย แล้วสกิลเนี้ย Arrow Rain 2เนี่ยมันทำให้การชาร์จโจมตีใช้ SP น้อยลง อีกอันนึงที่พยายามมาก็คือด้านนี้ Lightning Shot เป็น Special Skill ผมพยายามอัพ 3 อันนี้เป็นหลัก แล้วถ้าเกิดว่ามันมีจังหวะที่ point เหลือเนี่ย ผมก็จะพยายามมาลงด้านขวาครับ เพราะว่าของด้านขวาเนี่ยธนูมันจะเป็น Attack เนาะ ก็มาเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ด้านนี้อันนี้มาอัพตอนสุดท้ายแล้ว เพราะว่าอันนี้ปลดเป็นตอน Expert เหมือนกัน ตอนท้ายๆเนี่ยก็เพิ่งมาอัพตรงส่วนนี้นะครับ ด้านบนก็อันนี้ก็ยังอัพไม่ได้ เข้าใจว่าติด Master ผมยังเป็น Expert อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เลยเก็บแต้มรอไว้ เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปไล่ทำ quest พอเราปลด rank Master ได้ ผมก็จะอัพสกิลนี้ไปเล่นต่อ นั่นเองก็ประมาณนี้นะ คราวนี้มาของกลุ่ม Gathering Life นะครับ ตรงนี้เป็น Miner เนาะ ซึ่งถ้าเป็นของกลุ่ม Gathering Life เนี่ยจะอัพสไตล์คล้ายๆกันเลยครับ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยผมเชียร์อันนี้ก่อนเลยเป็นอันดับที่ 1 ก็คือ Sweet Spot Search เอาไว้หาจุดอ่อนนะครับของตัววัตถุดิบใช้แน่นอนใช้แบบใช้เยอะมากๆ ใช้ตลอดคำนี้ดีกว่า พอเราอัพอันนี้เสร็จปุ๊บ ผมเชียร์ต่อก็คือให้มาทางด้านซ้าย เป็นอันนี้นะครับ ในทุกๆอาชีพเนี่ย node เนี้ยมันจะเป็นตัวเริ่มต้นเหมือนกันที่เราสามารถชาร์จโจมตีได้นะ แล้วมันเป็นสกิลหากินที่ใช้ไปยาวๆเลยจนปัจจุบันผมก็ยังใช้อยู่เหมือนกัน ทีนี้ในทางฝั่งซ้ายถ้าเราอัพอันนี้เสร็จพยายามกระโดดข้ามมาอัพอันบนตรงนี้ให้ได้ก่อนครับ มันจะเป็น special skill ของแต่ละอาชีพ ซึ่ง damage แรงมากๆ สกิลหากินอีกหนึ่งอัน เบื้องต้นเนี่ยมันจะประมาณนี้ครับ ก็คือเล็งอันนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับให้ได้ก่อน เสร็จปุ๊บถ้าเราได้เนี่ย สิ่งที่ผมทำต่อก็คือผมจะพยายามดันไปให้ถึง node เรืองแสงอันสุดท้ายของฝั่งซ้ายครับ เพราะว่าไอ้ node เรืองแสงอันที่ 2 กับ node เรืองแสงอันที่ 3 เนี่ย มันจะเป็นการ buff สกิล node เรืองแสงอันที่ 1 ครับ อันเนี้ยเราชาร์จโจมตีธรรมดาได้แล้วใช่ไหม พอมาเป็นอันที่ 2 เนี่ยเขาบอกว่า reduce charge time ครับ ก็คือเราจะชาร์จเร็วขึ้น พอมาเป็นอันที่ 3 เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราใช้ชาร์จโจมตีปุ๊บ มันจะช่วยเพิ่ม big boost to mining คืออะไร คือสำหรับอาชีพ miner นะจำของ Paladin ของ Hunter ได้ไหมครับ ด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นบวก Attack แต่ของ Miner เนี่ยด้านขวามันใช้คำว่า mining พูดง่ายๆครับคำว่า mining แม่งก็คือ attack ของอาชีพ miner นั่นเอง ดังนั้นหมายความว่าถ้าผมอัพมาถึงตรงนี้ แล้วผมใช้ชาร์จโจมตี มันจะช่วยบวกพลังโจมตีแร่ให้ผม ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งมันทำให้ไอ้สกิลไม้ตายของเราเนี่ยมันแรงขึ้นด้วย มันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามของ node ธรรมดานะครับ ก็คือถ้าเป็น Gathering Life เนี่ยมันจะมีบวก EXP Earn ก็คือบวกเปอร์เซ็นต์การได้รับ EXP ด้วย จะมี 2 ฝั่งนะ ก็คือด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ซึ่งด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็น 2% 3% 5%รวมกันก็ 10%เนาะ แล้วก็ด้านขวาตำแหน่งเดียวกันเลย อันนี้ก็ 2 3 แล้วก็ 5 ก็อีก 10%แปลว่าถ้าเกิดว่าเราอัพตรงนี้ไปนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยรวมกันมันจะได้ 20%เป็น EXP เพิ่มเติมเนาะ มันจะช่วยให้เราเก็บเลเวลได้ไวขึ้นครับ อันนี้ก็ไม่ควรมองข้าม มีในทุก Gathering Life เลย แล้วพอเราเก็บ rank มาเรื่อยๆนะครับ จนเราขึ้น Expert นะครับ อีกหนึ่งสกิลหากินมากๆ ก็คืออยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้ของทุก Life เหมือนกัน มันจะเป็นการชาร์จโจมตี แต่ว่าไอ้ด้านซ้ายเนี่ยเรียกว่าเป็นชาร์จโจมตีเบาแล้วกัน ส่วนอันนี้เป็นชาร์จโจมตีหนักนะครับ มันก็จะทำ damage ได้รุนแรงขึ้น แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่ใช้หากิน ถ้าเกิดว่าอัพได้ 3 อันนี้นะ ด้านซ้าย ด้านบน ด้านขวาที่เป็นสกิลหากินตรงนี้เนี่ย เรียกว่าตอนที่เราไปล่าวัตถุดิบสบายขึ้นอีกเยอะเลยครับ คราวนี้มาดูกันที่กลุ่มสุดท้ายครับ คือ Crafting Life ต้องบอกว่า node เรืองแสงของ Crafting Life เนี่ย จริงๆ คือมันจะมีบางอันที่แอบเป็นกับดักด้วยนะ เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวผมขอทำคลิปอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ Crafting แยกแล้วกันนะครับ แต่ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย สิ่งที่เราควรจะอัพก่อนเนี่ย ผมเชียร์ให้มาทางด้านล่างนะ เพราะว่า node ที่น่าสนใจจริงๆของ Crafting ในตอนช่วงเริ่มต้นก็คือบวก EXP ครับ แล้วก็อันนี้จะได้บวก EXP ก่อนเลยเนาะ2 node 10%นะครับ พอลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมมองว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากเล่นก็คือชื่อสกิลว่า Weapon Smithing มันช่วยอะไร มันช่วย Improve Ability ก็คือเพิ่มความสามารถในการสร้าง Metal Weapon ก็คืออาวุธที่ทำมาจากเหล็ก ถ้าจำได้ในคลิปที่แล้วก็จะเป็นตัวดาบมือเดียวกับโล่ของ Paladin แล้วก็ดาบ 2 มือของ Mercenary แต่ที่ผมสนใจจริงๆ คืออันสุดท้ายครับคือ Life Tool ก็คือพวกเครื่องไม้เครื่องมือ เพราะว่าในเกมนี้เราใช้เครื่องไม้เครื่องมือเยอะมาก แล้วก็ Blacksmith กับ Woodcutter เนี่ยเป็นคนที่สร้างเครื่องไม้เครื่องมือเยอะจริงๆ อาชีพอื่นก็มีสร้างนะครับ แต่ว่าจะไม่เยอะเท่า 2 อาชีพนี้ละเพราะงั้นผมก็เลยเล็ง node ข้างล่างก่อน แล้วก็พอแยกออกมาทางด้านซ้าย คุณไปอีกหน่อยเนี่ย คุณก็จะเจออีก2 node ครับ และตรงเนี้ยเห็นปะ node ละ 10%เลย ตรงนี้ก็อีก 20%แล้วนะ รวมกับข้างบนเมื่อกี้ก็ 30 แล้วนะ ด้านขวานะ ด้านขวามาอีกเจอนี้อีก 10 40 ไปต่อ มีอีกอันนี้อีก 10%ก็เป็น 50 แปลว่าโดยสรุปถ้าคุณอัพ node ด้านล่างที่เกี่ยวกับ EXP ทั้งหมด คุณจะได้บวก 50%ก่อนนะครับ แล้วฝั่งไหนอีกที่มี EXP ด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายเนี่ยมาถึงปุ๊บ ทั้ง 2 แยกมี EXP หมดเลย ลงมาข้างล่างตรงนี้ก็ 10 นี่ก็ 10 ตรงนี้ 20 นะ ตรงนี้ 20 ถ้าขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ 10 ตรงนี้ 10 อันนี้อีก 10 ก็เป็น 30 แปลว่าฝั่งซ้ายเนี่ยถ้าอัพเต็มนะครับ ก็จะได้บวก EXP อีก 50% สรุปด้านซ้ายบวก EXP 50 ด้านล่างบวก EXP อีก 50 รวมกันคือคุณสามารถบวก EXP ได้ 100% เลยครับ โอเคไหมงั้นผมเลยมองว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ย พยายามวิ่งไปหา node ที่เป็น EXP ก่อน ส่วนลายทางเนี่ยก็ถือว่าเป็นโบนัสไปแล้วกันครับ ด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็นบวก Craft Time Bonus ก็คือเพิ่มเวลาในการเล่นมินิเกม ส่วนด้านล่างก็จะเป็นช่วยเรื่องของการโฮ การ tap การเขาเรียกว่าอะไรอะหมุนหมุนหมุนจอยสติ๊ก <laughs> อ่ะก็จะเป็นช่วยตรงนั้นให้มันทำเสร็จเร็วขึ้น ส่วนด้านขวาคือบวก smithing เรียกว่าการโจมตีของ Blacksmith ก็ได้ครับ คือในตรงมินิเกมเนี่ย เวลาเราทำเนี่ย มันจะมีพอทำเสร็จ1ล็อตเนาะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์วิ่งมาทางด้านล่าง ไอตัวเนี้ยมันจะช่วยให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มเร็วขึ้นครับ เพิ่มเยอะขึ้นแล้วกันใช้คำนี้ เพราะว่าตัวเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นจะขึ้นอยู่กับตัวค่าพลังดิบของเรา ส่วนด้านบนมันจะเป็นพวกเรียกว่าอะไรอะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมั้ง แต่ผมแอบบอกก่อนนะว่าเตือนไว้ในคลิปนี้เลยก็ได้ครับ พวก skill ที่เป็น auto smithing เป็นกับดักอัพไปได้เป็นทางผ่านแต่อย่าใช้ เดี๋ยวไว้จะทำคลิปมาสอนเรื่อง crafting แยกอีกทีหนึ่ง เพราะว่ารายละเอียด crafting มันเยอะจริงๆ นอกจากเรื่องกับดักตรงนี้แล้ว เดี๋ยวมันจะมีในส่วนนี้อันนี้ skill remake บอกคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ remake เนี่ยมันคือเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการทำอาวุธชิ้นนั้นๆใหม่ สมมุติเราทำมาแล้วแบบเราได้คุณภาพไม่ดีอ่ะเราอยากได้คุณภาพดีกว่าเดิมอ่ะคือเหมือนเราไปฝึกตนมาแล้วเราเก่งขึ้นอ่ะเราอยากมาทำอาวุธชิ้นเดิมให้มันดีขึ้นอ่ะเรามี 2 ทางเลือก 1 ก็คือสร้างใหม่ตั้งแต่เริ่มเลย หรือว่า 2 เอาอาวุธชิ้นเดิมชิ้นเก่าเนี่ยแหละมาตีใหม่เพื่อให้คุณภาพมันดีขึ้น คร่าวๆนะ รีเมคประมาณนี้ ส่วนด้านซ้าย อ๋อ ด้านซ้ายเป็น extra material อันนี้คือเราสามารถเอาสติกเกอร์มาผสมตอน craft เพื่อเพิ่ม option ได้ แต่ผมมองว่าด้านบนตรงนี้มันเป็น late game แล้ว ถ้าคุณเริ่มต้นข้างบนช่างมันก่อนเลยครับ ยังไม่ต้องสนใจ อย่างที่บอกว่าของกลุ่ม crafting ไปซ้ายกับไปล่างก่อน เพื่อเก็บ node ที่เป็น EXP ให้หมดก่อน ชีวิตจะสะดวกสบายขึ้นเยอะครับ สำหรับการ reset สกิลที่อัพไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นมาหาน้อนดอกไม้ตรงนี้นะ อันนี้ผมอยู่ใน guild office ที่บ้านเราเนาะ แต่ว่าใน guild office ที่เมืองแรกของ map อดีตเนี่ยก็มีเหมือนกัน ซึ่งถ้าใครไม่มีน้อนอยู่เนี่ย แปลว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องเล่นเนื้อเรื่องหลักไปก่อนนะครับ คุณว่าปลายปลาย chapter 3นะครับ ก็จะปลดฟังก์ชันนี้มาให้ใช้ ทีนี้พอเราคุยกับน้องเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะ reset สกิลของอาชีพไหน ซึ่งใช้เงิน 10,000 ต่อ 1 อาชีพนะครับ ถ้าทำใจจ่ายเงินได้แล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ทีนี้ขอเพิ่ม trick ให้สักนิดหนึ่งครับสำหรับคนที่รีสกิลเสร็จปุ๊บ แล้วจะต้องมาอัพสกิลใหม่ การกดอัพทีละช่องเนี่ยคงไม่ใช่ทางแน่ๆ สมมุติเราอยากอัพสกิลนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งมันจะต้องกลับไปนั่งจิ้มมาทั้งสายก่อนถึงจะอัพได้ อันนี้ไม่ work เพื่อนๆดูตรงด้านล่างนี้นะครับ มันจะมีคำสั่งที่ 2 ที่เขียนว่า learn all เห็นเนาะ ถ้าจิ้มไปปุ๊บ จะเห็นว่าผังสกิลด้านหลังของผมมันจะมีแสงเหลืองๆขึ้นมา ซึ่งถ้าเรากดอีกทีนึงเนี่ยมันก็จะเป็นการออกจากโหมดนี้ ปุ่มก็แล้วแต่เพื่อนๆใช้อะไรเลยนะครับ ของผมมันใช้จอย Xbox เนาะ มันก็เลยเป็นปุ่ม RT อ่ะทีนี้ผมเปิดกลับมาให้ดู แล้วก็ถ้าผมกลับไปจิ้มที่สกิลเดิม จะเห็นว่ามันจะติ๊กถูกขึ้นมา เห็นปะแบบๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งเอาออกก่อน อีกทีนึงนะ พอผมจิ้มไปปุ๊บ นี่มันจะวิ่งมาตามทางเลยเป็นติ๊กถูก แล้วถามว่าเราจะเรียนสกิลทั้งหมดทั้งเส้นนี้เลยไหม ถ้าเราคลิกไปที่คำว่า learn มันก็จะเรียนให้ทั้งเส้นเลยครับ อันเนี้ยมันก็จะสะดวกสบายเพิ่มขึ้นนิดหนึ่ง ลองเอาไปเล่นกันดูเนาะ น่าจะจบครบถ้วนสำหรับแนวทางการอัพสกิลเบื้องต้นนะครับ หากตกหล่นอะไรไปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เพื่อนๆสามารถพูดคุยกันผ่านคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปในตอนช่วงต้นคลิปเนาะ มันไม่มีผิด มันไม่มีถูก อยู่ที่สไตล์ของแต่ละคนเลยครับ ชอบแนวไหนอยากทำอะไร เกมนี้เปิดอิสระให้คุณทำเต็มที่ ถ้าไม่ happy ก็มีทางเลือกในการรีสกิลรออยู่ ถ้าถูกใจคลิปนี้และไม่อยากพลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ดูกันมาจนจบ ขอฝาก Just a Nugget ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เจอกันใหม่คลิปหน้า เล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ